ไปแล้วครับคณะรถตู้ทีมงานพ่อเอกเตรียมตัวกลับบ้านหนองคู
ไปพร้อมกันบ่
โอ้ยมือไปแล้วเนาะ รถจอดอยู่ข้างในหมู่เว้ย
เนี่ย พ่อ เจอกันไปมอบลูกไหมพ่อ
โอ้ย
เป็นไข้ คนเนี่ยเป็นไข้
ไปกินข้าวนู่นเลย โอ้ยติดไข่ได้ไหม
ไปแล้วครับ ไปส่งลูกสาวขึ้นรถกันครับพี่น้องครับ
เอิ้นไปบ้านหลานได้จ้ะ
กลับแล้วครับ
เออมี FC มาส่งด้วยเอา ขอถ่ายรูป
อาศัยไฟพี่หมูหน่อยนะคะ
ไฟให้เอา
ไอ้เนี่ยหมูส่องไฟให้
ชัดเลยทีนี้ สว่างจ้าเนี่ย ปรับแสงขึ้นอีก
เอาใครจะถ่ายเอาแล้ว
โอ้จังหวะดีเลยมารอดัก
มีถ่ายอีกไหม
แฟนคลับกันนะ เป็นไงบ้าง
พ่อเอก
เดี๋ยว อุ๋งอิ๋ง ลูกมีถ่ายพี่หมูมาพี่หมู พี่หมอนถ่ายหน่อยค่ะ
ไปถ่ายส่งให้กันเลย ส่งให้กันเลย
น่ารัก
เรียบร้อยค่ะ
อดเลย ไม่ได้พกโทรศัพท์มาอดถ่าย
ไปน้ำหนาบ่ น้ำกันไหนบ่
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปแยกมันใกล้ๆเอง
ถามหาหมู่บ้านมื้อนี้สอดเลย
นี่แหละก็จะนำคนไปนี่
มื้อวานนี่ถามหาพ่อนิกกี้พ่อนิกกี้สอดมื้อนี้เลย นอนกับบ่หลับก็สั่น
มาได้ย่ำไหนวะ
ไม่มีเด็กครับ
โอ้
หมูสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเลยไหมเนี่ย ตามผมไปเลยไหม
มันนี่เป็นแม่หน่อย
เออ
แม่หน่อยแบบหลงค่ะ
นิกกี้ไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าบ้านผมอยู่ห่างกันแค่
โอ้งั้นไปนิกกี้ก็ได้ดิ
ของเต็มเลย
เหรอ
ผมจะแวะไปบ้านก่อนเพราะว่าเขาไป น้องหญิงมันถึงก่อน
ติดรถ
โอ้ยัง
ลองเพลงสุดทาง
โอ้นางนาป่ะ นางนาเป็นเพื่อนพ่อป่ะ
ผมก็เพิ่ง
ยานพ่อเพิ่นง่วงร้องเพลงสุดทาง
โอ้
ไปนี่
สรุปพ่อ สรุปเป็นหมู่หรือเป็น
นอน สรุปนอนเป็นหมู
ปีโป้ล่ะ
แซวกันทุกวันเลย
ขยะพี่ขยะ
ผมมาจากขอนแก่นไงแล้วก็มาลงนี่
ขยะไหม
ผมมัน
เอ้า
ห่างจากถนน24แค่โลเดียวเอง
เจอกันนะครับพรุ่งนี้ครับ
ไปแล้ว
ก็ไหวหายแห้ง
เด้ เป็นไข่หรือยังไง
ถ้าสิไปปตทไปกินข้าวก่อนค่ำเลย
โอ้เติมพลังปตทอีก
กำลังจะไปนอนในรถแล้ว ผมนึกว่าจะขึ้นจักฉากว่าผมมา
เมื่อยแหละ
เต็มรถเลย
ปานแผ่นดินไหว
ร้องเพลงอีกแล้ว น้องอิงร้องเพลงให้ฟัง
ชิมดู มันไม่หวาน มันไม่อ้วน
ชิมได้ค่ะ ไม่อ้วนใช่ไหม
สิบอกเลือกกัน สา จ้า
นนท์จะเตรียม เอากันออกไปนะ
ขอบคุณค่ะ เอาแม่น้อย
สิขอถามอ้ายแฟนแฟน
เสียนนท์
เอาบ่แฟนน้องสิเป็นให้
พวดนะ
โตอ้ายสิว่าจังได๋ สิตกลง
แม่หน่อยก็สวยขึ้น
บ่ล่ะ
ร้องเพลงให้ฟัง
ชีวิตของน้องบ่ยอมให้อ้ายผู้เดียวเด้อจ้า ป้าแม่ไปบอกกันว่าจะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกครับ บอกว่าเอกขับรถดี
พี่นิกกี้มาฮอดพอดี สุดยอด
เขาเขียนรถกับมันตัวเพื่อนบอก
จมหา
ไป เดี๋ยวพอกันครับ ทีมงาน
น้ำกรดกันนะครับ
ผมอยู่เก็บบรรยากาศนี่นะ
ไปแล้วครับ ทีมงาน อุ๋งอิ๋งอยากขับนำหน้าครับ เสี่ยนนท์ครับ ตามก้นเลยครับ พี่นิกกี้ คอมพิวเตอร์ดำครับ ตามครับ แต่เฮาไปเก็บบรรยากาศต่อพี่หมู ไปแล้วครับ อุ๋งอิ๋งเตรียมตัวไปทำบุญต่ออยู่บ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้ออื่นฝากแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านครับ ผู้ใดอยากมาร่วมกิจกรรม หรือว่าอยากมาร่วมทำขวัญนะครับ ให้อุ๋งอิ๋งมื้ออื่นเช้าครับ บ่แม่นเช้าดอก ประมาณจักบ่ายๆ นี่นะครับ ช่วงบ่ายๆ บ่ายแก่ๆ นะครับ อุ๋งอิ๋งตื่นขึ้นก็สิไปเข้าพระ บายศรีสู่ขวัญนะครับ มื้ออื่นนะครับ ฝากแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ทางศรีสะเกษเฮา บ้านฮัก หรือว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มครับ เดินทางกำลังสิถึงนะครับ ศรีสะเกษกันแล้วนะครับ ไปเบิดแล้วครับ นี่ หายหมด เกลี้ยง ไม่เหลือ เดินทางแล้วครับ เก็บของเข้าไปนี่ เก็บของแล้ว ฝั่งนี้ก็โล่ง ช่วงขึ้นเต้ยลาครับ ช่วงเต้ยครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ทำการแสดงถึงแค่ตี 4ครับ ก็เดินทางไกลครับ ไปศรีสะเกษนะครับ มื้ออื่นที่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ งานของอุ๋งอิ๋งเป็นเจ้าภาพนะครับ อุ๋งอิ๋ง แม่หน่อย พ่อเอกเป็นเจ้าภาพนะครับ จ้างสาวน้อยนะครับ ไปทำการแสดง และก็สิมีบริจาค โอ้ หลายอย่างอยู่ครับ ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนครับ มื้ออื่นครับ โอ้ พ่อพระเอก
ว่าไงครับผม สวัสดีครับ
ครับ
แก้วหาย
เขียนชื่อไว้แม่
ไปขอเขามาใหม่ แก้วซื้อมา หายเฉย น้ำร้อนนี่ก็ฟรี กาแฟฟรี มันยังเอาแก้วฟรีไปอีก
รอบดึกครับ เพราะว่าเพิ่นต้องอยู่ภาคลำเรื่อง เอาเป็นกำลังใจให้พ่อหลอดครับพี่น้องครับ
ครับผม
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ มื้ออื่นเจอกันอยู่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้นำครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ